โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้จะมาขาย ID SV 450 ต้องบอกว่าเป็น ID ที่แบบแปลกใหม่แล้วกันก็ไม่เชิงแปลกใหม่หรอกแต่จะเป็น ID ใหม่ที่ราคาสูงนะครับแต่ top เซิร์ฟแน่นอน รับรองใครซื้อไปนี่คุ้มนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะ โอเคครับผมพลังอยู่ที่2 ล้าน 6เลเวล80 อันดับลานประลองเกือบ81ละอันดับลานประลองที่ 7 ครับ อันดับพลังที่ 5ผ่านด่านที่ 1เฮ้ยของจริงนะครับผมตัวละครสุดแกร่งที่ 4 กิลอันดับที่ 1 นะครับก็ต้อง 1 อยู่แล้วนะครับ ตัวละครระดับ SSR นะครับโซนิกพูลิพูลิสเนอร์ราชาใต้ดินดาร์กชายแทงท็อปมาสเตอร์คาบุโตะจักรพรรดิเด็กวัคซีนแมวซอมบี้แมวซุยริวบอมแล้วก็ เฮลเฟมนะครับผมเฟย่าเปลไฟนะเฮลเฟมนั่นแหละเรียกง่ายดีนะครับ ไปดูของดองกันเห็นเปิดมาเห็นเพชร 12K นะครับหรือ 12,000 ตัวดำจักรพรรดิเด็กร่าง 2 รออยู่นะครับผม ก็ซื้อ 40 ใบก็เอาเป็นว่าแบบ ได้อยู่ นะครับผมเติมเอาตั๋วดำก็ได้อีกไม่กี่ใบเติม 60 บาทก็ได้แล้วมั้งถ้าดวงดีโอเค ตัวละครซุยริวนะครับผมอาวุธ 2 ดาวตาเฉพาะ 3 ดาวเป็นเซตนักโทษ กระตุ้น critical เพิ่ม 15% นะครับเป็นโจมตีนะ ซอมบี้แมวเป็นสูตรใส่ HP ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 2 ดาว ปู่บอมไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 2 ดาวเป็น HP ฟูบุกิได้เฉิดฉายนะครับผมเป็น HP นะไอเทมเฉพาะ 4 ดาวเลยนะครับตาเฉพาะ 3 ดาว บีดคิงไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตา 1 ดาวนะครับเราจะไม่ใช้บีดคิงแล้วก็ตัวใหม่นะครับผมเกนจินะ เกนจิสายฟ้าเป็น HP นะครับทำให้โล่บอมหนาขึ้นนะไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 2 ดาว แต่ผมจะเอา เฮลเฟมลงนะครับผมเพื่อความหล่อเท่แล้วเอาบีดคิงออกนะแล้วเราก็จะไปดวลกับเพื่อนในกิลกัน อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับพลังเรา2 ล้าน 5นะ เบาๆก่อนดีกว่าสักเท่าไหร่ดี1.8 ล้านแล้วกันนะครับเบาๆก่อนนะ ฟูบุกินี่คืออาวุธแบบ4ดาวเลยนะดุมากนะครับผม มีแต่ตัวแบบแปลกใหม่อ่ะ เซิร์ฟนี้ไม่มีทัตสึมากิด้วยเหรอ ถ้ามันไม่มีนี่คือสวยงามนะครับ แตงท็อปเปิดมาก่อนนะครับโอบรัดฟัดเหวี่ยงโอ้ยมีโล่แบบทำให้โล่บอมหนาขึ้นใช่ปะโล่สีฟ้าเนี่ย ปูบอมได้เปิดนะครับผมมันเหล็กวายุไซโคแล้วก็ร่างสลัวบินเตะนะครับ เรียบร้อยนะครับตายไปถึง2 ตัว เปลวไฟมรณะครับผม ติดเผาไหม้ไปถ้าวัคซีนแมวยืนอยู่ล่ะ เข้าท่านะครับผม รวมหมัดทะเลลึก ไม่เข้านะครับเรามีโล่ปู่บอมอยู่ยังไงก็ไม่เข้านะครับยิงไปติดรับ damage โอเคเกนจิตีไปเกนจิใส่ฟ้าตีแรงอยู่นะ อ่ะโอเคครับผมเข้าสู่รอบที่2แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงมาเหมือนเดิม หมัดเหล็กวายุไซโคของปู่บอมครับ ซอมบี้แมวหลับไหมหลับนะครับเรียบร้อยครับผมร่างสลัวบินเตะ โอเคแล้วก็เปลวไฟมรณะของเฮลเฟมครับผม คุโบกิก็ตีธรรมดาไป รัวหมัดทะเลลึกของราชาทะเลลึก ไม่เข้านะครับเรามีโล่ปู่บอมอยู่ โล่ไม่มีทางแตกเลยก็ว่าได้นะเนี่ย อ่ะแตกปะ โอเคก็ไม่แตกนะครับ เข้าสู่รอบที่3แล้วครับผม แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยง โอเคมันเหล็กวายุไซโคครับ แล้วก็ซุยริวครับผมร่างสลัวบินเตะก็ต้องบอกว่ามีตัวแบบที่ผมชอบทั้งนั้นเลยนะอ่ะเรียบร้อยก็ชนะแบบชิวๆอ่ะต่อไปอีกสักรอบแล้วกันนะ โอ้นี่คืออันดับ1 2 ล้านเลยนะ โอเคเราจะไม่สู้กับอันดับ1นะครับโหดเกินไป อันดับ5ก็สูสีเกิน อันดับ8แล้วกันนะครับลองดูนะครับคอบาคุซันนะ อันดับอื่นนี่คือแบบเราสู้ ยากอยู่แล้วนะครับมาถึงจุดนี้ก็ท็อป10ยาวๆแล้วนะครับผมอ่ะโจมตีขึ้นแสงครับผมแฟลชประกายแสง แต่เท่ดีนะครับผมสำหรับเฮลเฟมแล้วก็เกาะสีส้มนะ แทงท็อปก็อบและฟัดเหวี่ยงมาเพิ่มเกาะให้ทีมครับผมร่างสโลมิติของซุยริว โอ้โหไม่เข้าอ่ะ ปกติมันต้องเข้าใช่ปะแล้วทำไมเพราะว่ามี เฮลเฟมอยู่เหรอปกติซุยริว ulti มันต้องเข้านะครับใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยละกันครับร่างสลัวบินเตะ เรียบร้อยครับผมตายไป คือซุยริวนี่ตัว damage ชั้นดีเลยแล้วก็เปลวไฟมรณะครับผม ติดเผาไหม้ไป3ตัว อ่ะตอนนี้ก็โล่แตกแล้วนะครับยิงไปติดรับ damage โอเค เกนจิตี เข้าสู่รอบที่2ครับผม โจมตีขึ้นแสงครับผมแฟลชประกายแสง ตายครับผมติดเผาไหม้ตายแทงท็อปมาสเตอร์ซุยริวตีธรรมดามา หมัดเหล็กวายุไซโคนะครับ โอเคตีสับหน้ามาหนึ่งทีเข้าสู่รอบที่2ร่างสลัวบินเตะ แต่โล่ก็ กลับมากระพริบเหรอ กระพริบเฉยเลย ซุยริว damage 79% นะครับเยอะเลยทีเดียว โอเคได้เวลาไปตีบอส บอสผมน่าจะตีแล้วอ่ะบอสน่าจะตีแล้วครับผม ใช้เพชรดีปะไม่เป็นไรแล้วกันอ่ะการตีบอสก็พื้นฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับการตีบอสนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเป็นคลิปเร็วๆนะครับผม ID นี้ราคา 1,600 บาทนะครับสิ่งที่ได้ก็เป็น top เซิร์ฟแล้วก็ตัวละครตัวใหม่นะครับ อย่างที่เห็นเลย ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ สู่รอบที่ 3 แล้วครับผม แทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยง โอเคมันเหล็กวายุไซโคครับ แล้วก็ซุยริวครับผมร่างสลัวบินเตะก็ต้องบอกว่ามีตัวแบบที่ผมชอบทั้งนั้นเลยนะอ่ะเรียบร้อยก็ชนะแบบชิวๆอ่ะต่อไปอีกสักรอบแล้วกันนะ โอ้นี่คืออันดับ1 2 ล้านเลยนะ โอเคเราจะไม่สู้กับอันดับ1นะครับโหดเกินไป อันดับ5ก็สูสีเกิน อันดับ8แล้วกันนะครับลองดูนะครับคอบาคุซันนะ อันดับอื่นนี่คือแบบเราสู้ ยากอยู่แล้วนะครับมาถึงจุดนี้ก็ท็อป10ยาวๆแล้วนะครับผมอ่ะโจมตีขึ้นแสงครับผมแฟลชประกายแสง แต่เท่ดีนะครับผมสำหรับเฮลเฟมแล้วก็เกาะสีส้มนะ แทงท็อปก็อบและฟัดเหวี่ยงมาเพิ่มเกาะให้ทีมครับผมร่างสโลบิติของซุยริว โอ้โหไม่เข้าอ่ะ ปกติมันต้องเข้าใช่ปะแล้วทำไมเพราะว่ามี เฮลเฟมอยู่เหรอปกติซุยริว ulti มันต้องเข้านะครับใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยละกันครับร่างสลัวบินเตะ เรียบร้อยครับผมตายไป คือซุยริวนี่ตัว damage ชั้นดีเลยแล้วก็เปลวไฟมรณะครับผม ติดเผาไหม้ไป3ตัว อ่ะตอนนี้ก็โล่แตกแล้วนะครับยิงไปติดรับ damage โอเค เกนจิตี เข้าสู่รอบที่2ครับผม โจมตีขึ้นแสงครับผมแฟลชประกายแสง ตายครับผมติดเผาไหม้ตายแทงท็อปมาสเตอร์ซุยริวตีธรรมดามา หมัดเหล็กวายุไซโคนะครับ โอเคตีสับหน้ามา1ทีเข้าสู่รอบที่2ร่างสลัวบินเตะ แต่โล่ก็ กลับมากระพริบเหรอ กระพริบเฉยเลย ซุยริว damage 79% นะครับเยอะเลยทีเดียว โอเคได้เวลาไปตีบอส บอสผมน่าจะตีแล้วอ่ะบอสน่าจะตีแล้วครับผม ใช้เพชรดีปะไม่เป็นไรแล้วกันอ่ะการตีบอสก็พื้นฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับการตีบอสนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเป็นคลิปเร็วๆนะครับผม ID นี้ราคา 1,600 บาทนะครับสิ่งที่ได้ก็เป็น top เซิร์ฟแล้วก็ตัวละครตัวใหม่นะครับ อย่างที่เห็นเลย ใครสนใจก็ติดต่อมาเลย
8 8.